สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ลุสาวหล่าพามารับชมบรรยากาศการซ้อมรำของนางรำจำปาดงอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ได้อันเมอมาแล้วหาเห็นในวันนี้ติ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอนมือสิบนิ้วลูกยืนนอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อนี่นางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ่ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
เต้นเต้น
โอ้ ยน้อ
รอบเดียว
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีรีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอสอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ปีน
ไปตีนไปไม่ได้
อันอันอื่นได้หมดนะยังเป็นตีนตอนจบ
นึกว่าจะไปแล้ว
ขอแต่มือถือ
นึกว่าจะไปแล้วมีผับไปปั๊บ
ขอแต่มือถือ
อันนี้ก็เบิ่งผู้นี้ผู้นี้พาไปแล้วไปนำเลยเด้
เลย บอกวอนปู่ปาริจิต
ลำเพลิน วอนปู่ปาริจิตบะ
บ่าวหนุ่มเด้
แล้วเนาะ
อืม
มีแต่เพลงซ่าๆก่อน
ซื้อมือบ่ เบิดไหลทางเดิม
คุ้มค่าให้เนาะอันสามร้อยนี่ เออเอาเราก็คุ้มเนาะ
ซ้อมฟ้อน ซ้อมฟ้อนไปหน้าลูกคน
จิ้มจิ้มจิ้ม
กันแหละเจอไว้กับเพลงนี้แหละกันยังวะ
ปวดหัวเข่ามาก
ถ้าถ้ามีรถอะมันห้าหมื่นสาม
เต้นแค่ แล้วก็เป็นแล้วก็ลาออก แม่ ลาออก แต่เด้ เขาไม่ได้ แล้วเขาบอกนะ มี
วอนไขเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารภัยรี ข้าปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไขเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผ จน หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ก้มกราบสบง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีองค์ปู่นาคา
เต้ามันคุ้มค่าเนาะเอาห้าเพลงก็มันสามร้อยละ ตัดเอาเริ่ม
แค่ไขมันละย่อยเนาะหาพี่
เออ
ย้อยซื้อให้ระบ่อันอันห้อยคอนะดา
ลม
เออ
แล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบกง ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าบ่ายปูขอกุศลนอละแม่นซองอยู่
ฟ้อนไปฟ้อนมากับล้าแล้วล่ะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
ไปไปสี่นึง
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ตอนแรกนะมือเลยจะเสียวไว้บ้างเลย ไปจัง
มันไฟเขา
เข้ายกหัว
ไฟอยู่
อีกเพลงหนึ่ง เพลงนึงเพลงหยังบัดนี้
ลำเพลิน
เพลงเพราะว่าตอนนั้นเราเปลี่ยนดูเราก็ยังบ่จื้ออยู่
อืม
มานี่ค่ะมานี่
เฮ้ย แล้วแต่มันละไป นกกูเพลงเอา
อ๋อกับเพลงเขาเนาะ
อืมดัง ใครเราเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้
เพลงนี้ได้หันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเศร้าหันแล้วเพราะว่าสมมติไปฟ้อนตอนนั้นนะเขาเศร้าหันเขาก็เศร้าหันแต่กี้หันทุกเพลง
หันเท่าเดียว หันกูเพลงอันนี้นะหันแตะบาทหันแตะบาทแล่นกับบาทจบแล้วก็พออันนี้หันทุกเพลง
แล้วก็คลองรถพักไปยังหลังก็ไม่ไม่หมุน
เขาก็เอ็ดนำอยู่ได้เหรอ
เออ
เขาก็เอ็ดน้ำ
เขาก็เอ็ดน้ำเห่า
อาหารหันไรเถอะเดียว
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ่ย เจ้าเอ่ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ไปกันแม่ไป